โอ้โหสวยเลยลุ้นมากเมื่อกี้ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโนริปั่นสล็อตกับโนริอีกแล้วนะ วันนี้เรามาในเกมทะเลทรายนะคะ เป็นเกมที่นานแล้วแหละ แต่ว่าอยากเอามารีวิวดูนะว่าเกมนี้มันจะแตกง่ายหรือเปล่านะ ใครที่เคยเล่นแล้วแล้วรู้สึกว่ามันแตกง่ายแตกยากยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ วันนี้เรามาในทุน 500 นะ อู้เรียบร้อยค่ะ ได้ฟรีเกมเรียบร้อยนะ 10 free spin นะ ทุนเหลือ 300 นะ ครั้งที่ 1 จัดไป โอ้โห แห้งมากโคตรหยาบคาย <laughs> งานหยาบมาก โอ้โห ครั้งที่ 2 ยิ่งเกลือ เค็มจัดเลย โอ้ สวยอยู่ สวยอยู่ 15 บาท <laughs> ก็ดีกว่าไม่ได้นะ มองในแง่บวกไว้ เราต้องคิดบวก โอ้โห อีก 5 ครั้งนะ จะถึง100ไหมเนี่ยทุกคน <laughs> ทำไมฟรีเกมมันเกลือขนาดนี้ในเกมนี้ คาดหวังไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แห้งมาก อีก2ครั้งสุดท้าย ปาบเข้าให้ โอ้โห <laughs> ครั้งสุดท้ายจะได้ไหมเนี่ย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ 75 บาท เป็น 150 นะคะ ยังเท่าทุนอยู่นะ ไม่ขึ้นเลยนะ <laughs> เป็นฟรีเกมที่เกลือมาก โอเค แล้วก่อนที่จะเล่นนะ โนริก็เข้าไปดูสูตรสแกนสล็อตก่อนเล่นอยู่นะคะ ก่อนที่จะมารีวิวนะ เป็นสูตรสแกนอัตราชนะของเกมนะคะว่าเกมไหนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ชนะเนี่ย เปอร์เซ็นต์แตกเนี่ย สวยค่ะ โอ้โห 300 big win แต่ big win 300 บาทนะ โห นึกว่าจะขาดทุนยับแล้ว นึกว่าสูตรจะไม่เข้านะ โอเค สูตรเป็นสูตรสแกนอัตราชนะนะคะ ว่าเกมไหนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ชนะนี่มากน้อยเท่าไหร่ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะ แล้วก่อนที่เล่นโนริก็เข้าไปดูสูตรนะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะว่าสูตรเนี่ยมันบอกกี่เปอร์เซ็นต์นะ ประมาณ 90 100 นะคะ ถ้าเกิดว่า 80 ขึ้นไปนี่แนะนำว่าเล่นตามได้เลยนะ โอ้โห สวยมาก แต่ว่าตัว Y ไปเข้าตรงกลาง 15 บาท กลับมาเท่าทุนแล้วนะ โอ้โหสวยเลยลุ้นมากเมื่อกี้ <laughs> ลุ้นตัวเก่งเลย <laughs> เวก้าวินแตกพันนะคะ 1,000 กับอีก 5 บาทนะ สวยมาก กำลังบ่นเลยว่าเมื่อกี้เท่าทุนนะ แตกได้สวยมากเลย มาทั้งแถบนะคะ โดยรวมก็แตกไม่ยากนะเกมนี้สวย 100 บาท หรือใครเล่นแล้วไม่แตกเลยก็คอมเมนต์บอกได้นะ เกมนี้ก็ถือว่าแตกไม่ยากนะคะ วันนี้เรามาแค่พอหอมปากหอมคอนะ อู้ได้ซองแดงพอดี ขอรับซองแดงแป๊บหนึ่ง วันนี้เขาจะแจกเท่าไหร่นะ จัดไป สวย 280 ไม่แย่นะ ได้เยอะอยู่นะทุกคน เท่ากับค่าแรงของเราวันหนึ่งแหละ 300 โอเค จริงๆจะหยุดก็ได้นะ มันให้มาขนาดนี้แล้ว แต่ว่ามันขาดไปนิดนึง น่าจะไม่ถึง 2,000 ขอเล่นให้ถึง 2,000 ก่อนนะ จริงด้วย 1,700 นะ ไม่ถึง 2,000 นะ โอ้โห สวย บิ๊กวิน จบเกมได้เลยนะ 390 โบนัสออก 2 ครั้งเลยนะ โอเค ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับโนริด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้โนริขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ